อย่าลืมกดปุ่มขณะขับรถด้วยนะ
โอ้ ขับรถชนคนอื่นเนี่ย อ่าวันนี้คอปเตอร์มาเล่นของเล่นที่เซ็นทรัลนะครับ
กรุณาเลือกเส้นทาง
นี่กรุณาเลือกเส้นทาง อ่ากดเลย
เราเป็นเด็กซาฟารี ลองกดปุ่มขณะขับ เริ่มตำนาน ขอต้อนรับสู่สวนสัตว์ซาฟารี เส้นทางนี้น้องๆจะได้พบกับสัตว์ดุร้ายต่างๆ อย่าลืมกดปุ่มขณะขับรถด้วยนะ
โอ้ ขับรถชนคนอื่นเนี่ย
แปลเป็นว่าที่นี่คือทุ่งหญ้าแอฟริกา
อ้าวชนรถชาวบ้านเขาคว่ำอีกแล้ว
พวงมาลัยเพื่อหลบรถข้างหน้า
เอาเลยครับคอปเตอร์นั่งเล่นอยู่นี่นะ
นี่คือเสือชีต้า ผิวหนังของมันเต็มไปด้วยลายจุด มันกำลังมองหาอาหาร หาให้เจอนะ ดูสิ มันวิ่งเร็วมาก เขาบอกกันว่ามันเป็นสัตว์สี่ขาที่วิ่งเร็วที่สุด เริ่มเลย หมุนพวงมาลัยเลือกสัตว์ ต่อไปคือเขตของกิ้งก่า ที่นี่คือมาดากัสการ์
ชนแล้วชนแล้วชนแล้ว
ที่แห่งนี้ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ใหญ่ เราเรียกมันว่าต้นขนมปังลิง
ขับรถมองข้างหน้าสิลูก อ่าเจออีกัวน่าแล้ว
กิ้งก่า กิ้งก่าสามารถเปลี่ยนสีได้ เห็นไหม มันกำลังจะกินเหยื่อแล้ว นั่นไง มันใช้ลิ้นในการจับแมลง เริ่มเลย
นั้นจุดพลุอันนั้นบีบแตร
เราเกือบจะถึงจุดหมายแล้ว
อันนั้นพลุอันนั้นบีบแตร
ใครมีสัตว์ที่ชอบที่สุดแล้วบ้าง
ดังปะ น่ะดังเลยปีดปีดปีด
ถึงจุดหมายแล้ว คำถาม ด้านไหนคือลายผิวของเสือชีต้า ด้านขวา ผิวขรุขระ ด้านซ้าย เป็นลายจุด คำตอบที่ถูกคือ ด้านซ้าย เป็นลายจุด
ตอนนี้สองพี่น้องมาเล่นเกมอะไรกันนี่โอ้โหมันมากมันมากดูคอปเตอร์มันมาก ชนแล้วลูกชนหมดแล้วชนแล้ว แม่ปั๊บแลกเหรียญมาแล้วนี่เดี๋ยวเราหยอดใช้สองเหรียญนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะ ของเซ็นทรัลก็จะใช้สองเหรียญนะครับนี่นี่ อ้าวคอปเตอร์เปลี่ยนใจไม่เล่นลงไปแล้วครับอ้าวไปไปดูจะเล่นอะไรต่อดี